รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวียดนามถามศัพท์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันนี้การจองโรงแรมเนี่ยง่ายดายผ่านออนไลน์ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปรู้ครับคุณดินว่าวันดีคืนดีเราอาจจะต้องจองที่พักด้วยตนเองด้วยนะ
ใช่ค่ะ อย่างลินเนี่ยเคยไปเวียดนามไปแบบมั่นใจไม่จองห้องพักก่อนเลยนะคะ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ
ปรากฏว่า อ้ำอึ้งเลยค่ะ
เฮ้ย มีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณลินด้วยเหรอครับเนี่ย
เคย ใช่ค่ะ เพราะว่าลินเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวหมายถึงว่าแบบเราก็ไม่รู้เนาะว่าห้องพักเนี่ยมีกี่ประเภทวิวแบบไหนอะไรยังไง
อืม ครับผม
เวลาที่พนักงานถามมาเนี่ยลินก็แบบงงเลยค่ะ อืม
แสดงว่าเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่าไหมครับว่าประเภทห้องพักในโรงแรมมีแบบไหนกันบ้าง
ดีเลยค่ะ
และในช่วงนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับประเภทห้องพักในโรงแรม ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ในช่วงเช็คอินเวียดนามครับ
ก่อนจะจองห้องพัก หลายท่านอาจจะสับสนว่าแต่ละห้องมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราไปทำความรู้จักและทราบข้อมูลเบื้องต้น เพื่อประกอบการตัดสินใจกันครับ หากแบ่งตามขนาดของห้องก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบ แบบที่ 1 Standard เป็นห้องพักแบบมาตรฐานทั่วไป มีสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าที่จำเป็น เช่น เตียงนอน ห้องน้ำ ทีวี แอร์ ขนาดของห้อง Standard จะมีขนาดเล็กที่สุด ถ้าเทียบกับห้องอื่น แต่สำหรับท่านที่ต้องการที่พักราคาประหยัด ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ราคาประหยัดที่สุดครับ 2. Superior จะเป็นห้องพักที่มีขนาดกว้างมากกว่าแบบ Standard ขึ้นมาเล็กน้อย อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้น 1-2 ชิ้น บางรีสอร์ทอาจจะเริ่มต้นที่ห้อง Superior เพื่อความสะดวกสบายของแขกที่เข้าพัก 3. Deluxe จะเป็นห้องที่หรูหราขึ้นมา มีการตกแต่งที่สวยงาม เตียงขนาดใหญ่ พร้อมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน 4. Suite เป็นห้องพักที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยจะมีห้องนั่งเล่นอยู่ด้วย มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน ซึ่งเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะครบครันกว่าห้องพักประเภทอื่นๆ ขนาดพื้นที่ก็กว้างขวางมาก มีการตกแต่งที่หรูหรา จึงเหมาะกับคู่รักหรือครอบครัว หากแบ่งตามวิวของห้อง ก็จะประกอบไปด้วย 5 แบบ 1. Garden View จะเป็นห้องที่มองเห็นวิวสวน ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ห่างจากทะเลที่สุด และร่มรื่นไปด้วยบรรยากาศของสวนหรือต้นไม้ 2. Sea View เป็นห้องพักที่มองเห็นวิวทะเล ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นห้องใหญ่เช่น Deluxe Sea View 3. Pool View เป็นห้องที่มองเห็นสระว่ายน้ำเท่านั้น แต่ไม่สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยในทันที 4. Pool Access เป็นห้องที่มีหลังห้องติดกับสระว่ายน้ำ สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลย เหมาะกับกลุ่มเพื่อนฝูงที่อยากมีปาร์ตี้ริมสระ แต่ไม่ค่อยแนะนำสำหรับท่านที่อยากได้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าสระว่ายน้ำรวมอาจจะมีแขกท่านอื่นมาใช้บริการได้ตลอดเวลา 5. Beach Front เป็นห้องติดหาด ส่วนใหญ่แล้วจะมีจำนวนห้องไม่มาก ท่านใดที่อยากตื่นมาแล้วเห็นชายหาด ต้องรีบสำรองห้องแบบนี้ไว้ เพราะปกติจะเต็มเร็วที่สุดครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าประเภทของห้องพักในโรงแรมรวมถึงการเลือกวิวต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคุณรินครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะเริ่มเข้าที่พักแล้วโดยการสอบถามว่ามีห้องว่างหรือเปล่าต้องพูดว่ายังไงครับ
ค่ะ มีห้องว่างหรือเปล่านะคะ สามารถพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Khách sạn còn phòng không ạ? Khách sạn còn
แท็กสานกองฟอง
còn
ก่อน
phòng
ฟอม
không ạ?
คองอ่ะอืม
ใช่ค่ะ Khách sạn นะคะ แปลว่าโรงแรม
ครับ
còn ก็คือยังคงมี phòng ก็คือห้อง không ạ เป็นลักษณะการถามไหมคะนั่นเองค่ะ Khách sạn còn phòng không ạ?
อ๋อ
โรงแรมมีห้องว่างไหมคะ
เอ๊ะถ้าสอบถามไปแบบนี้แล้ว
ค่ะ
พนักงานจะตอบกลับผมมาว่ายังไงบ้างครับ
ถ้ามีนะคะยังเหลือห้องว่างอยู่โรงแรมนะคะก็จะบอกว่า có
อืม
có
ก๋อ
ใช่ค่ะถ้าไม่มีก็จะบอกว่า không
คอง
không còn
คองก่อน
ใช่ค่ะ không còn ก็คือไม่เหลือห้องว่างแล้วนั่นเองค่ะ
อืมแบบนี้นะครับผมต้องการจองห้องพักถ้าเกิดในกรณีที่มีห้องว่างถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าอยากจะพูดต่อนะคะว่าผมจองห้องพักผมอยากจะจองห้องพักนะคะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Tôi muốn đặt phòng
Tôi muốn đặt phòng.
Muốn đặt phòng ใช่ค่ะ Tôi ก็คือผม muốn ก็คืออยาก
อืม
đặt ก็คือจอง phòng ก็คือห้องนั่นเองค่ะ Tôi muốn đặt phòng นะคะ
ครับ ผม ว่าแต่ที่โรงแรมที่ผมจะไปเข้าพักเนี่ยมีห้องพักแบบไหนกันบ้างต้องพูดว่ายังไงครับคุณริน
ถ้าอยากจะถามนะคะว่าห้องพักเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะก็สามารถถามเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า
อืม
Có những loại phòng nào Có những loại phòng nào?
Có những loại phòng nào
Có những
ครับผม Có những
loại loại
loại
phòng
phòng
nào
nào
ใช่ค่ะ ไอ้คำว่า có những loại เนี่ยหมายถึงว่ามีกี่ประเภท มีกี่ชนิดนะคะ
ครับ
phòng ก็คือประเภทของห้องนั่นเอง nào แปลว่าไหนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ có những loại phòng nào ก็คือถามว่ามีกี่แบบกี่ประเภทนั่นเองค่ะ
ได้เลยครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับคุณรินอยากจะเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมว่าประเภทห้องพักในโรงแรมเนี่ยมีห้องแบบไหนบ้าง
ค่ะ ได้สิคะ แน่นอนห้อง Standard นะคะ Standard เนี่ยก็สามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยนะคะ
อืม
แต่เราจะเติมคำว่า phòng หรือว่าห้องไว้ด้านหน้า
อ๋อ
phòng Standard
Phòng Standard
ใช่ค่ะ ต่อไป Superior นะคะ
ครับ
เราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามเนาะ phòng Superior
Phòng Superior
ใช่ค่ะ นอกจาก Superior แล้วเนี่ยก็จะมี Deluxe
อืม
Deluxe นะคะ ก็จะใช้คำว่า phòng Deluxe
Phòng Deluxe
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยนะคะ
อ๋อ
นอกจากนั้นนะคะยังมีห้องสวีทด้วยนะ ห้องสวีทเราก็เติมคำว่า phòng เข้าไปด้านหน้า
ครับผม
phòng suite
Phòng Suite
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี
เวลาที่เราเดินทางกับครอบครัว
ใช่ค่ะ เป็นแบบทริป Family เนาะเราก็จะใช้คำว่า
ครับผม
phòng gia đình
Phòng gia đình
ใช่ค่ะ phòng ก็แปลว่าห้อง
ครับ
ส่วน gia đình ก็คือครอบครัว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
นอกจากนั้นหลายท่าน
อืม
อาจจะเป็นห้องแบบฮันนีมูน
คู่รัก
ใช่ค่ะฮันนีมูนคู่รักนะคะ เราจะใช้คำว่า phòng tân hôn
Phòng Tân Hôn
tân hôn ใช่ค่ะ phòng tân hôn นะคะ จะหมายถึงห้องที่ไว้สำหรับฮันนีมูนนั่นเอง
ผมเลือกห้องได้แล้วล่ะครับคุณลิน
ค่ะ
ผมเนี่ยต้องการห้อง Deluxe ใกล้กับสระว่ายน้ำครับ แบบนี้จะต้องพูดเป็นภาษาเวียดนามว่ายังไงครับ
ได้สิคะ Tôi muốn phòng deluxe
Tôi muốn phòng Deluxe อ๋อ
Phòng deluxe gần bể bơi
Gần bể bơi
ถูกต้องค่ะ
อืม
Tôi muốn นะคะ ก็คือผมอยากนะคะ Phòng deluxe ก็คือห้อง deluxe นะคะ
ครับ
gần แปลว่าใกล้
อื ม
bể bơi ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ
แล้วแบบนี้พนักงานจะทราบได้ยังไงครับว่าผมเนี่ยต้องการพักกี่คืน
อ๋อ พนักงานนะคะก็อาจจะถามนะคะว่าต้องการจองห้องพักกี่คืน
ใช่ๆๆ
ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้นะคะ
ครับ
Bạn cần đặt phòng mấy đêm ạ? Bạn cần đặt phòng mấy đêm ạ?
Bạn cần đặt phòng mấy đêm ạ?
Mấy đêm.
Mấy đêm ạ?
ใช่ค่ะ
อืม
Bạn cần ก็คือคุณต้องการนะคะ
ครับ
đặt phòng ก็คือจองห้องนะ mấy đêm ก็คือกี่คืนนั่นเองค่ะ
อืม
ถ้าสมมติเราจะบอกว่า2คืนใช่ไหมคะ2
ใช่แล้วครับ
hai
2 Hai
คือ hai นะคะ แล้วก็คืนก็คือคำว่า đêm เพราะฉะนั้น2คืนเลยพูดเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้ค่ะ hai đêm
Hai đêm
ใช่แล้วค่ะ hai đêm
ว่า ว่าแต่ราคาที่พัก2คืนเนี่ยราคาห้องเท่าไหร่ครับคุณริน
ที่พัก2คืนราคาห้องเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราอาจจะถามเบื้องต้นก่อนนะคะว่า 1ห้องราคาเท่าไหร่
อืม อ๋อครับผม
Một phòng giá bao nhiêu?
หมดฟองสา
Giá bao nhiêu โอเคค่ะประโยคนี้นะคะจะหมายถึงราคาต่อคืนแล้วนะคะ
บาวเงียวอ๋อ
ทีนี้ถ้าสมมติเขาอยากจะแจ้งว่าราคาต่อคืนเนี่ย 500,000 เวียดนามดอง
อืม
พนักงานนะคะก็จะตอบเราแบบนี้ค่ะ Giá 500.000 đồng
สานำจังหงีนดอม
Năm trăm
นำจำ
nghìn đồng
งีนดอม
ใช่ค่ะ Một đêm
หมดเดม
ทีนี้ giá นะคะ แปลว่าราคา
อืม
500.000 đồng ก็คือ 500,000 Một đêm ก็คือ 1 คืนแต่เมื่อกี้เราพัก
อืม
2 คืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาก็จะบอกว่า Giá một triệu đồng
สาหมดเจียวดอม
Triệu đồng hai đêm
ไฮเดม
ใช่ค่ะ Giá แปลว่าราคา
อืม
Một triệu ก็คือ 1 ล้าน
อืม
Hai đêm ก็คือ 2 คืนนั่นเองค่ะ
ว่าแต่ราคาที่พักเนี่ยรวมอาหารเช้าด้วยไหมครับคุณริน
ค่ะ ถ้าราคารวมอาหารเช้านะคะ เราจะใช้คำว่า Giá này
สาใน
bao gồm ăn sáng chưa
Bao gồm ăn sáng chưa
Ăn sáng chưa ถูกต้องค่ะ Giá này ก็คือราคานี้นะคะ bao gồm ก็คือรวมหรือว่าประกอบไปด้วย
อืม
ăn sáng ข้าวเช้านะคะ chưa ก็คือหรือยังนั่นเองค่ะ
อ๋อไม่ยากเลยนะครับคุณรินแล้วแบบนี้พนักงานจะตอบกลับผมมาว่ายังไงครับเนี่ย
พนักงานก็จะตอบกลับสั้นๆนะคะว่าถ้ารวมแล้วจะบอกว่าก๋อหรือก๋ออะ
ก๋อ ก๋ออะ
ก๋ออะใช่ค่ะ แปลว่ารวมแล้วนะคะแต่ถ้าไม่รวมนะคะก็บอกเจืออะ
ครับผม เจืออะ
ใช่ค่ะ เจือแปลว่าหรือยังนะคะ ก็คือแบบยังไม่รวมนั่นเองนะคะ
อ๋อ
เจืออะยังไม่รวมค่ะ
ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วครับคุณรินตกลงครับผมจองทันทีเลย
โอเค ถ้าสมมติเราจะบอกว่าเราตกลงนะคะ เราสามารถพูดคำว่าโอเคได้
อืม
โอเคได้เลยนะ แล้วก็พูดต่อว่า tôi đặt phòng này
Tôi đặt phòng này
ถูกต้องค่ะ tôi đặt phòng này ก็คือผมจองห้องนี้
ครับผม
นะคะผมจองห้องนี้
แล้วถ้าเกิดผมต้องการชำระด้วยบัตรเครดิตล่ะครับ
อ๋อ ถ้าอยากถามนะคะว่าผมต้องการชำระด้วยบัตรเครดิต
อืม
เราบอกความต้องการไปว่า tôi cần trả bằng thẻ Tôi
Tôi
cần
cần
trả
trả
bằng thẻ
bằng thẻ
ใช่ค่ะ tôi cần ก็คือผมต้องการ
อืม
trả ก็คือจ่าย
ครับผม
bằng thẻ ก็คือโดยบัตรเครดิตค่ะ
อืม จ่ายโดยบัตรเครดิตเรียบร้อยแบบนี้พนักงานจะมีการตอบกลับเราไหมครับ
ค่ะ มีสิคะก็ต้อง confirm ว่าการจองนะคะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าสำเร็จแล้วเขาก็จะพูดสั้นๆเลยนะคะว่า xong rồi
Xong rồi
ใช่ค่ะก็คือเสร็จแล้ว complete แล้วนั่นเอง
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณดินโอ้โฮเข้าพักขนาดนี้แล้วนะครับถึงเวลาต้องเช็กเอาต์แล้วล่ะครับ
ค่ะ ถ้าสมมติคำว่า check out ถ้าเราไม่ใช้ทับศัพท์ check out นะคะ
อืม
เราจะใช้คำว่า trả phòng
จาฟอง
ใช่ค่ะ cho tôi trả phòng
จัวโตย
Cho tôi
จอโตย
trả phòng
จ่าฟอม
ก็คือผมขอคืนห้องหรือว่าเช็คเอาท์นั่นเอง
โอ้โห อ
ใช่แล้วค่ะ
ืเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายเลยครับก่อนออกจากที่พักต้องกล่าวขอบคุณบ้าง
อืม ใช่ค่ะ ขอบคุณภาษาเวียดนามพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ cảm ơn bạn
Cảm ơn bạn
Cảm ơn แปลว่าขอบคุณ bạn ก็คือคุณนั่นเองขอบคุณคุณนะ
อื ม
อะไรประมาณ นี้
Cảm ơn bạn นะครับคุณดิน
ยินดีค่ะ Không có gì
ว้าว
<laughs>
ว่าแต่เวลาที่เราเข้าพักที่โรงแรมมีคำศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมไหมครับคุณริน
ค่ะ มีสิคะอย่างตัวอย่างเช่น ป้ายห้ามรบกวน
อืม
ป้ายห้ามรบกวนนะคะ จะเขียนว่า Xin đừng làm phiền
Xin đừng
làm phiền
làm phiền
ถูกต้องค่ะ ก็คือห้ามรบกวน
ครับผม
นะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยจะเจอทางหนีไฟ
อา
บันไดทางหนีไฟเราสังเกตง่ายๆค่ะ Lối thoát hiểm
Lối thoát hiểm.
ใช่ค่ะ Lối thoát hiểm
Lối thoát hiểm.
ใช่ค่ะ แปลว่าทางหนีไฟ นอกจากนั้นนะคะอาจจะเจอป้ายแบบบางครั้งเนาะ
อืม
ลิฟต์เสีย
อา
ลิฟต์เสียนะคะ เขาจะเขียนแจ้งไว้ว่า thang máy bị hỏng thang máy bị hỏng
Thang máy bị hỏng
bị hỏng
bị hỏng.
ใช่ค่ะ thang máy ก็คือลิฟต์นะคะ bị hỏng ก็คือเสียนั่นเองค่ะ
อื้อฮือ
ง่ายไหมคะ
แบบนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางในทริปถัดไปแล้วล่ะครับคุณริน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับประโยคสนทนาภาษาเวียดนามในครั้งต่อไปเนี่ยเวลาที่จะต้องเดินทางหรือว่าจองโรงแรมก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ